มันอยู่ไหนคะคุณตำรวจฉันขอด่ามันสักทีเถอะค่ะ
หากขัดขืนคุณจะเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับ
มือถือฉันหายไปไหนวะ
คุณจะเอาไอ้นี่นี่แหละยัดปากคุณเอาไหม
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากคอแกเนี่ยเข้าคุก
บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
เออนาไปวันนี้แหละเชื่อฉัน
เออแค่นี้ก่อน อะไรก็ไม่รู้อารมณ์เสียจริงเลย ไปวันเนี้ยมันก็ดีสุดแล้วไหม ทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีคนจับก้นฉันเลยวะ
นี่เขาวะ
ไอ้ช่วยเลวไอ้บ้านี่แกมาแตะฉันทำไมเนี่ยฮะ
โอ้โห มาเป็นชุดเลย นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยทำไมจู่ๆถึงมาด่าผมล่ะ
เอ้าก็เมื่อกี้เนี่ยแกมาจับก้นฉันไง อ๋อ สงสัยคงทำบ่อยสินะถึงได้ไม่รู้สึกผิดอ่ะไอ้ช่วยเลว
จ้างอะไรคุณนี่คุณหุบปากเลยนะถ้าคุณไม่หยุดแล้วก็ คุณจะเอาไอ้นี่นี่แหละหุบปากคุณเอาไหมฮะเอาไหม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นผู้หญิงนะอีหน้าตัวเมียแกกล้าทำร้ายร่างกายผู้หญิงงั้นเหรอได้ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากคอแกเนี่ยเข้าคุกให้มันรู้ซะบ้าง
เฮ้ย มือถือฉันหายไปไหนวะ
อ้าวคุณ มองหน้าผมทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะใส่ร้ายผมว่าผมเป็นคนเอามือถือคุณไปอีกอ่ะ
และถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นหมาตัวไหนฮะเมื่อกี้เนี่ยฉันคุยโทรศัพท์พอวางสายเสร็จฉันก็ใส่ไว้กระเป๋าด้านหลังกางเกงตรงนี้ แกนั่นแหละเป็นคนเอาไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณครับผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนจับ อ่ะ ผมสาบานเลยก็ได้ผมไม่ได้ทำจริง
สาบานตอนเนี้ยก็คงไม่ทันแล้วล่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีโจรมาแตะอ่างฉันแล้วก็ขโมยมือถือฉันไปค่ะช่วยด้วยค่ะ
นี่คุณหยุดเดี๋ยวนี้นะผมบอกให้หยุดไง
ก็มือถือฉันคืนมาสิ
คุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคะช่วยฉันด้วยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยมันมาแตะอ่างฉันค่ะแถมไม่พอยังขโมยมือถือฉันไปอีกนะคะแล้วเมื่อกี้มันบอกฉันว่ามันจะขู่ทำร้ายร่างกายฉันด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ โห คนนี้มันเลวครบสุดจริงๆ
คุณครับผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำถ้าพวกคุณสองคนไม่เชื่อแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสิเอาเลยครับเอาเลยสิเอาเลย
อย่าท้าฉันนะ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยมาจับโรคจิตคนนี้หน่อยค่ะ ที่สวนสาธารณะค่ะ ด่วนเลยนะคะ คุณตำรวจค่ะ เห็นไหม ฉันบอกว่าฉันทำจริง
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันต้องช่วยคุณอยู่แล้ว ฉันไม่ยอมให้คุณอะตกเป็นเหยื่อของโรคจิตคนนี้หรอกค่ะ
ผมบอกแล้วไงครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
เออคุณตำรวจคะทางนี้ค่ะจับไอ้ผู้ชายคนนี้เข้าคุกไปเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยมันแตะอ่างฉันแล้วก็ขโมยมือถือไปค่ะแถมไม่พอนะคะมันเนี่ยยังมาด่าฉันอีกค่ะ
คุณตำรวจครับผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับผมบริสุทธิ์ใจจริงๆ
เรื่องนี้ผมต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับคุณเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ ส่วนคุณต้องถูกควบคุมตัวไปโรงพักเพราะว่าคุณเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
คุณตำรวจครับผมไม่ได้เป็นคนทำจริงนะครับ เพราะว่าคุณตำรวจเอาเวลาที่มาจับผมเนี่ยเอาไปจับโจรตัวจริงดีกว่าไหมครับ
เรื่องนั้นอ่ะผมต้องทำอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องสงสัยหากขัดขืนคุณจะเป็นผู้ต้องหาทันทีนะครับ ช่วยให้ความร่วมมือด้วยครับ
ครับ
งานเนี้ยแกไม่รอดแน่
จากการตรวจสอบลายนิ้วมือแล้วเนี่ยไม่มีลายนิ้วมือของผู้ชายคนนี้ติดอยู่ที่กางเกงของคุณเลยนะครับ
เป็นไปไม่ได้ค่ะตอนที่ฉันหันหลังมาเนี่ยก็เจอแต่ผู้ชายคนนี้
บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ
ผลออกมาแล้วครับไม่มีจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอนครับ
ถ้าไม่ใช่ผมงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเสียเวลา
เดี๋ยวก่อนค่ะ แล้วมือถือฉันหายไปไหนถ้าคุณไม่ได้เอาไปอ่ะ
เอ่อมือถือของคุณตอนนี้เรากำลังตามหาสัญญาณอยู่ครับคาดว่าพรุ่งนี้เช้าคงจะเจอครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะคุณตำรวจฉันจำเป็นต้องใช้มือถือจริงๆค่ะ
นี่คุณตำรวจเขาก็บอกอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้อ่ะ นี่คุณฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องได้ไงครับ
รู้ค่ะ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันด้วยเนี่ยโอ๊ย
ผมก็ต้องขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะครับหวังว่าคุณตำรวจเนี่ยจะเจอคนร้ายตัวจริงไวๆนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีใครเนี่ยเป็นแพะรับบาป ผมขอตัวกันนะครับ อยู่ตรงนี้นานๆเสียเวลา
มันอยู่ไหนคะคุณตำรวจฉันขอด่ามันสักทีเดียวค่ะ
นี่คุณ มาถึงก็ไวๆเลยเหรอ หัดใจเย็นบ้างสิถ้าคุณยังทำอารมณ์แบบนี้ต่อไปมีหวังเนี่ยไม่ได้แก่ตายแน่
คนละสิไม่ได้อยู่ถึงแก่ตายแน่ไม่แน่นะหลักฐานจากกล้องวงจรปิดวันนี้อาจจะเป็นหลักฐานมัดตัวคุณก็ได้
นี่คุณยังไม่เลิกสงสัยผมอีกเหรอ
ยัง จนกว่าตำรวจจะยืนยันและนอนยันกับฉัน
แต่ตำรวจก็บอกแล้วนี่ว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ชี้ตัวมาทางผม คุณก็ลองใช้สมองเท่าหางอึ่งคุณเนี่ยคิดดูนะครับถ้าสมมุติว่าผมเป็นขโมยจริงๆเนี่ย ผมจะมานั่งเถียงคุณตรงนี้เหรอ ผมก็คงหาที่หลบซ่อนแล้วละมั้ง
เออ ก็จริงแฮะ
ไม่รู้แหละแต่ยังไงก็ต้องรอ
สวัสดีครับ คุณดากับคุณพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือผมได้รับคดีของคุณดามาทำต่อนะครับ มือถือเครื่องนี้เป็นของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มือถือของฉันเองค่ะ ว่าแต่คุณตำรวจไปเจอที่ไหนคะ แล้วคนร้ายเป็นใคร ฉันขอสั่งสอนมาหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะตอนนี้คนร้ายอยู่ระหว่างการทำแผนอยู่ครับ
นี่ครับ หน้าตาของคนร้าย
นี่คือกล้องวงจรปิดของวันนั้นครับ
อะไรก็ไม่รู้อารมณ์เสียจริงเลย พี่พี่ไม่ไปพรุ่งนี้
โอ๊ย วะ
คนร้ายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอคะ
เออนี่ครับมาพอดีเลย
นี่เธอทำแบบนี้ได้ไง ไม่รู้หรอว่าฉันเนี่ยเดือดร้อนมากแค่ไหน พูดสิ ขโมยมือถือฉันไปทำไม ฮะ
พาเข้าห้องขังเลย
โอ้ยไม่ต้องฉันเดินเองได้นะ
ผู้หญิงคนนี้ก่อคดีมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับ
ฮะสิบครั้งเลยเหรอคะ
ฉันไม่อยากเชื่อเลย ว่าคนเราจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ ขนาดเป็นผู้หญิงยังกล้าทำเรื่องแบบนี้เลยอะ
ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย ต่างฝ่ายก็มีด้านมืดกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะจัดการด้านมืดของตัวเองได้ไหม เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ เพราะบางคนที่แต่งตัวโทรมอาจจะนิสัยดีกว่าคนที่แต่งตัวดูดีด้วยซ้ำ
ก็คงจริงที่คุณพูดนั่นแหละค่ะ โลกเปลี่ยนจิตใจคนเราก็เปลี่ยนตาม ฉันก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ใช้คำพูดด่าคุณรุนแรงขนาดนั้น คือฉันใจร้อนไปหน่อยอะค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ใจร้อนเหมือนกัน แต่ถ้ามองกลับกันเนี่ย ถ้าผมเป็นคุณ ผมก็คงหัวร้อนไม่ต่างอะไรจากคุณหรอกครับ ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนลวนลาม แล้วหันมาก็ดันเจอผู้ชายอีก ถ้าจะผิดเนี่ยก็ผิดกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็แสดงอารมณ์ที่ไม่ดีออกมาเหมือนกัน
แต่ถึงยังไงคุณก็เป็นแพ้รับบาปนะคะ ฉันก็ต้องขอโทษจากใจอีกครั้งค่ะ ต่อไปเนี่ยฉันจะใจเย็นมากกว่านี้ จะไม่ตัดสินใครเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นได้ ผมกล้ารับประกันเลยนะ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอน ใช้สติดีกว่าใช้อารมณ์นะครับ
ค่ะ